มาต่อที่หุ้นเด่นของเราก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่งบออกมาดีกว่าคาดหน่อยนึงแล้วก็ Outlook คิว หนึ่ง ดีต่อนะครับวันนี้เลือก SAV มา
ก็ตัว SAV นะครับ
คุณพี่ออกมา
ถ้าเป็นตัว core profit นะครับก็ไตรมาสเนี้ยก็โต คิว ออน คิว year on year นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่โตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ถ้า คิว ออนคิว
อืม
เนี่ยก็โตมาสักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่เราคาดสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆเนี่ยคือเรื่องของ margin ที่ที่ดีนะครับเพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยก็ cost ค่อนข้าง lean อยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้ามาดูที่ bottom line อีกนิดนึงนะครับคือ bottom line เนี่ยอาจจะอาจจะมี item พิเศษอยู่หนึ่งรายการนะครับในไตรมาสนี้ก็คือเรื่องของ asset impairment นะครับเพราะว่าประมาณเกือบเกือบสิบล้านนะครับเพราะว่ามีตัวคล้ายๆว่า เขามีการย้ายสนามบินนะครับจากเดิมเนี่ย บริหารเดิมที่เสียมเรียบเก่าแล้วเขามีสนามบินเสียมเรียบใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้พอเสียมเรียบเก่าเนี่ยมีการย้าย operation ไปอยู่เสียมเรียบใหม่เนี่ยมี asset เก่าค้างอยู่ในในเสียมเรียบเก่าก็เลยเหมือนต้อง impair นะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นรายการ one time นะครับก็ก็ไม่น่ากังวลมากแต่ว่าก็ทำให้ตัว bottom line เนี่ยเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับแต่ว่าก็เป็น one time ฉะนั้นผมว่าโฟกัสที่ core profit เนี่ยที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนี้ดีกว่านะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็โต คิว คิว year on year มาประมาณ สี่ห้า quarter แล้วถ้าเจาะไปไส้ในอีกนิดนึงจะเห็นว่าตัว flight เนี่ยโตค่อนข้างดีนะครับโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสนี้ ก็เป็น overflight เนี่ยโต สามสิบ แล้วก็ตัว ตัว landing and parking ที่กัมพูชาเนี่ยโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าฉะนั้นรวมๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็มีการจ่ายปันผลมาที่ อีกห้าสิบตังค์นะครับแล้วก็ตอนช่วงช่วงต้นปีเนี่ยจ่ายไปแล้วประมาณสามสิบตังค์ก็ dividend yield ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ไฮไลท์ที่อยากจะไฮไลท์ต่อคือถ้ามองไปที่ตอนนี้มันโตมาประมาณ
ครับ
สี่ห้า quarter ติดๆกันละ quarter หนึ่งเนี่ยจะยังทำ high ต่อได้หรือเปล่านะครับก็ไปเห็นชาร์ตหนึ่งมานะครับถ้านี้หยิบมาโชว์
อืม
นี่นะฮะก็คือ ตัวตัว SAV เนี่ยจะดีหรือไม่ดีก็จะขึ้นอยู่กับสองเรื่องก็คือตัว กัมพูชานะครับก็คือภาพภาพสายนะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเราเรามีถึงแค่ December ก็จะเห็นว่าจำนวน flight การ recover อันนี้เป็นเป็นเป็น tourist ที่มาโดย อากาศนะครับอ่าก็ imply ว่าเป็นจำนวน flight ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวกับจำนวน flight คงไปทิศทางเดียวกันก็จะเห็นว่า ฟื้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละในช่วงสิ้นปีแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยน่าจะต่อต่อเนื่องเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเหมือนแบบพยายาม boost tourism เหมือนคล้ายบ้านเรานะครับก็มีสายการบินมาเปิด route ใหม่ๆเยอะขึ้นในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาก็โมเมนตัมน่าจะ continue ต่อนะครับในช่วงต้นปีทีนี้ของฝั่งอันนี้เป็น tourist ฝั่งเวียดนามบ้างนะครับมาทาง by air เหมือนกันมาทางอากาศนะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจที่ตัวเลขเดือนมกรามันขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับกระโดดแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ถ้าเทียบกับ pre covid คือสูงกว่าตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ imply โดยตรงแต่ว่าปกติ overflight ครับของ SAV อ่ะส่วนใหญ่จะเป็น flight ที่มาจากเวียดนาม ฉะนั้นเนี่ยถ้า traffic เวียดนามดีมากๆเนี่ยโอกาสที่ overflight จะเพิ่มก็น่าจะมีซึ่งซึ่งอย่าง คิว สี่ ที่เมื่อกี้เล่าไปคือโตมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year ฉะนั้นก็เลยเชื่อว่า จากภาพนี้น่าจะทำให้ คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะดีต่อก็โอกาสลุ้น New High ต่อก็น่าจะมีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ valuation เนี่ยจะอยู่ประมาณ พี อี ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับ
ครับ กำไรปี ยี่สิบสี่ โต เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี ยี่สิบห้า ก็คาดโตต่อเนื่องอีกประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่หยองถ้าดูจาก
ครับ
ตัวเลขเดิมคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับ เป้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วันนี้เลือกเป็น หุ้นเด่นนะ SAV ก่อนอันนี้ก็ลงมาเยอะนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เอ่อระยะสั้นก็เบรกแนว คือเรียกว่ากลับมายืนเหนือโซนประมาณสักเนี่ยสิบแปด บาทกว่าๆเนี่ยโมเมนตัมก็ดูค่อนข้างมีลุ้นฟื้นตัวต่อนะครับต้านหลักก็ ยี่สิบ นะครับ แนวรับหลักก็ สิบแปด บาทเล่นค่อนข้างง่ายนะ เรียกว่าตัวเลขมันจำง่าย
อืมใช่
นะครับสำหรับตัว SAV
<coughs>
อ่ะวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะครับ